ถ้าเห็นเห็นกันอยู่
ครับพี่
ก็รู้จักกันแต่ห่างๆวันหนึ่งก็เลยเริ่มเริ่มเริ่มสนิทกันผมก็เลยเริ่มไปแบกเครื่องให้พี่ปู
แบกแบกเครื่องพี่
นี่คนนี้เขา
คือ
รุ่นปู่ ออก แม่งอายุสิบเจ็ด สิบแปดแม่งมีอัลบั้มเป็นของตัวเองแล้วอยู่กับพี่ชักกี้ธัญรัตน์ไง Blue Planet
อ๋อ
มี Blue Planet ผมก็อย่าเรียกว่า
Blue Planet ครับใช่
stage มันดูดีไปเรียกว่า convoy ดีกว่า
แบกแบกเครื่อง
มีหน้าที่โอ้โหแล้วคนละสี่ตู้ turn ขึ้นไปแบบเป็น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 ช่องเงี้ยสี่ช่องเงี้ยไอ้นั่นที่ผมต้องดูแลต้องลากขึ้นเวทียก
อ่าครับ
turn แล้วก็ยกกลับยกเก็บยก turn ยกกลับยกเก็บให้พี่ปูให้พี่ปู
อ๋อ คารวะท่านอาจารย์ครับ ผมก็เป็น stage มาเหมือนกันครับพี่หรือ
เฮ้ยคุณคุณยังเป็น stage
หรือ convoy นี่แหละพี่เพราะว่ายุคพี่สี่ตู้ยุคนี้คนนี้หกตู้ครับผม
อ๋อ
หกตู้
คือแต่ก่อนอะวงล็อกกับมันไม่ใช่ตู้เล็กๆนะมันไม่มีไม่มี Twin Reverb อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ
ไม่มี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 
มาเชล
Marshall โอ้ตู้
อ่
มาเชล
ใหญ่ๆเลยอะ
าต้องต้อง
อ่าที่เป็นวอลเลย
ใช่ข้างหลัง
ใช่ใช่
นะ
ข้างหลังต้องเป็น wall
ใช่ ทุกงาน
หลังพี่ยังดีอยู่ปะเนี่ย
เล็กเล็ก ทุกวันนี้ยังแข็งแรงอยู่เนี่ย
อ๋
ก็
แต่ปวดหลังชิบหาย
อ
พี่ปูออกอัลบั้มนั้นตั้งแต่สิบเจ็ดสิบแปดเลยเหรอพี่
สิบแปดครับ
โอ้โห
สี่สิบปีพอดี
เฟี้ยว
เออเออประมาณนั้นเออประมาณสี่สิบปี
สี่สิบปีพอดี
อ๋อ
รวมพลชาวร็อก Earthquake Rock Concert Impact Arena เมืองทองธานี